วันนี้ใกล้เวลาตัดหญ้าสวนน้องดาวไว้ให้น้องดาวแล้วนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็เก็บขยะตอนเช้าเสร็จนะครับ ครับวันนี้หญ้าหมดนะครับหญ้าตัดได้เฉลี่ยประมาณ2 วันครั้งครับ วันนี้หญ้าหมดเราก็ต้องไป ตัดหญ้าครับกลับเอาขยะไปทิ้งอยู่สวนครับไปเป็นปุ๋ย เดินทางได้ครับผม ดูบรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง ไร่อ้อยเสียดาวแล้วนะครับผมเนี่ยโอ้ไร่อ้อยสัตว์หญ้า
ปลูกกล้วยด้วย
กล้วยด้วยเรามาปลูกไว้ครับ นี่ก็จะเป็นวงเวียนครับหนุ่ม วงเวียนเห็นไหม
นี่ที่น้องดาวมาแห่
โอ้
ดูทางไปครับ กล้องสั่นเลย เอาละ ดูว่า หลุม นี่ที่ตัดมาแล้วนะครับ
เอาขยะไปทิ้ง ครับ เราก็เอาขยะมาลงครับนี่ถึงสวนหญ้าแล้วเราก็จะขยะลงนะครับ โอ้สวนหญ้าน้องดาวใช่นะครับตรงนั้นก็ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ใช่ เราก็จะเอาลงเสร็จเราก็จะเริ่มตัดหญ้ากันนะครับแล้วก็จะเขาเรียกอะไร ย้ายเฮ้ยเนี่ยวะภาษาไทย
แยกกระจาย
กระจายออกนะครับให้มันบางๆมันตรงนั้นนะครับ เราเอาลงก่อนครับ ตอนนี้ใกล้เวลาตัดหญ้าสวนน้องดาวไว้ให้น้องดาวแล้วนะครับผม ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ หญ้ามันยาวนะครับเลย ทำยากหน่อยมันต้องอยู่ข้างบนนะ ให้น้องปอนมา แต่เราดูตอนเสร็จเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจในการตัดเรียบร้อยครับ ได้ประมาณนี้ครับหญ้ายาวมากวันนี้ นี่ ส่วนหญ้าน้องดาวนะครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะนะครับมันอีกนิดเดียวก็หมดแล้วครับขอบมัน ไม่เยอะไม่เยอะครับ ต่อไปมาดูการลงครับ ตอนนี้ได้เวลากลับ เอาหญ้าไปให้หนูดาวครับ โชเฟอร์คนใหม่ครับหัดรถให้น้องปอน ไปได้ไหม เลี้ยวให้สุดเลี้ยวให้สุด ไปครับ ไปได้อยู่ เจอกันที่บ้านครับผม ดูบรรยากาศหน้ามันจะ ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้ว ดูมุมนี้ ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ ไปครับไปครับอุ้ย ไปครับไปครับ เดินเข้าไป ครับ แต่ผมขออนุญาตเอาหญ้าลงรถก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็เอาหญ้าลงเข่งแล้วครับ ก็จะ เอาไปให้พี่เดือนกับแม่แป้งชิมหน่อยน้องดาวไปเอาฉากอยู่
น้องดาวไปเข้าฉากครับ
ครับ
เดินเสียง
ยังเหรอ
กินอยู่
ชิมหน่อยชิมหน่อย หญ้าหนักไม่หนัก
หญ้ายาวมากครับ2 เมตรได้ไหมนี่
ดูไม้ครับ
ไม่หักเลย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ที่เป็นน้ำเขาอยู่ติดเจ้า
เอานะ เอา น้องดาว ไม่ติดดูนะ
เอาปิดคลิปเลย
สำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องปลื้มปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ขอบคุณครับ